สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสุผู้สุคน พ้อกับบ่าวชัยคือเก่าพี่น้อง แต่เขยหล้าเป็นคนถ่ายพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ป๊าดโธ่
พู้นน่ะ ปลาพี่น้อง โอ้ย ปลาเข็งกับปลาซิว โอ้ย หลายอีหลีพี่น้องเบิ่งแน่ ยามรอบที่ 4 แล้วนี่
แม่นบ่ รอบที่ 4 นะคุณ
โอ้ย ที่ 4 ที่ 5 เลยนะเนาะ ฝนก็มาอีกแล้วพี่น้อง ผู้ ความหลายยืนจนเซ
นั่นแหละ
ฝนก็ตกมาอีกเลย
เต็มรถ น้ำท่วมเข้า มึงเอาโทรศัพท์มาถ่ายเลยแหละ ถ่ายใน ถ่ายลงเฟซบ่
ถ่ายเข้า มันก็สงสาร
น้ำท่วมเข้าบ่ มันก็สิท่วมคือว่าเลยพี่น้อง ฝนตกหมดมื้อหมดเว็น
กะปูรอบนี้นะ
กะปูหลายบ่
กะปูนั่นรอบ รอบนั่น
ในต้นในนี่นะเนาะ
อันนี้ได้ทั้งกะปูทั้งปลาเข็งทั้งปลาขี้นอนปลาซิว
ใส่มาเบิ่งด้วย ฝนมาอีกแล้วพี่น้อง
น้ำท่วม
ใส่ โอ้ ปลาเข็งเนาะ ดูนะพี่น้อง ปลาเข็งน้อย ปลากระเดิดมั้งเนี่ย งามเลย ทั้งปลาเข็ง ทั้งปลากระเดิด ปลาซิว กะปูพี่น้อง ฝนตกหมดมื้อหมดคืนพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ จักพายุหยังเข้า ผู้ปาดปลาค่อนะ ผู้ แล่นแซวๆ อยู่ป่าหญ้านะ พู้นน่ะ เห็นบ่เจ้าคุณ พู้น ไปพันนั่นเลยมี
ไปเบิ่งคุณไป เฮ้ย
ใช้ผ้านะ
มันไม่ใช่
แล่นขึ้นเซลๆ เออ มันแล่นขึ้นไปแล้ว มันคือบ่ลงเนาะ เฮ้ย นี่ นี่ นี่เจ้าคุณปลาค่อใหญ่ ใส่ผ้านะ นั่นๆ นะ นี่ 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 โตมันนี่มาเจ้า อันนี้ นี่ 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 นั่นๆ ไปแล้วนะ
นี่ มันขึ้นมาวิทย์บ่จ๊ะ
เอาไปลัดนี่ได้ ปลาขึ้นไปปลาบ่เห็น
โอ้โห น้ำมันขุ่น
โอ้โหย จักแนวใดเนาะจาน เออ มันคือบ่ลงเนาะปลาค่อนี่เนาะ เห็นอยู่แต่บ่ลง คือมันแล่นขึ้นมาหาตัวนั้นก็ได้
นี่มันส้นตำหญ้า มันหญ้าหลาย เหยียบไปตรงนี้ไปเลย
นะ มันส้นหญ้าเนาะ จับเอามาเบิ่งนี่นะ
เฮ้ย เอาไปเผากินเฮ้ย
โอ้ย เอาหยังก็เอา ก็เลยมันได้
ไปที่มันเลยมันคือบอกออกมา
ใส่มันอยู่ในไสปลาน่ะ
เออ
งมโลด
โอ้เสร็จตัวหน่อยเฮ้ย โอ้
โอ้ย
นี่
เอ้ยพอดี
มาหน่อย เฮ้ยชอบกันเลย
มานพี่น้อง
เอามาชอบ
มันอยู่ตามหญ้าเนาะ
มาชอบมาชอบ
ผู้กระโสใส่ถุง ตัวเดียวนี้ คือว่ามันขึ้นลุนลัดลุนลัดหรือเปล่า มันชนอยู่ตามหญ้านั่น เวลาเราเห็นถ่วงมันเลยเนาะ นั่นน่ะโอ้ยสัตว์ไปเลย
โอ้
ข้ามให้หน้าเขาเจ้าเลย ให้หน้าเขาเจ้าบ่หรือให้หน้าเฮานี่ แต่เฮาเฮ็ดบ่
แต่เฮาดำ
<laughs>
ก็น่าโตแล้วบ่เอางูออกมา
สัตว์นั่นน่ะโอ้ยโอ้ยมันอยู่นี่นี่กระโดดข้ามนี่
นี่
นี่มันอยู่นี่นี่
นี่
เออ
โอ้เจ้าคูณคือบ่มานแท้วะ
กระโดดข้ามไปเลย
เย็น ติ้งลงเหยียบอยู่นั่นตัวใหญ่นี่
บ่มันอยู่ตามหญ้านั่น
ตัวเย็นไม่ใช่ตัวบางใหญ่นี่
ลองรถเหยียบมารถตามหญ้านี่
เหยียบไปโลดตั้งนี่
หาเหยียบไปรถ
ไล่ลงไปบ่นี่โอ
นั่นๆ
้
เหยียบไปโลด
ๆเหยียบลงมารถ
เหียลงไปมันก็บ่ได้คือเก่า
มันจะมันเต็มตีน
เรื่องเธอมันถือตีนเฮาคักเนาะ
มันจะอยู่
ใส่เบ็ดเด้อ
โอ้ยมันบ่กินดอก
เอามาได้แม่คุณกระสอบหน่อย เพราะว่าเขาสิไปยามอยู่พุ่นเด้ เขาสิไปมุดเอาปลาเด้อนี่
เต็มหมดเลย
โอ้ยปลาคอบักหลายๆหนึ่งเนาะ
หัวตอนนี้สมุด
หลุดลัดหลุดลัดบ่ได้ตัวเดียวพี่น้องเอ้ยจับเอา
โอ้จับในน้ำ
ส่วนหลายมันชนหญ้าหญ้ามันหลาย
จับปลาในน้ำมันก็ได้ทำนี้แล้ว มันปลาดุกนี่เฮาบ่กล้าจับดอก
ปลาดุกส่วนหลายมันสิลงแต่กลางคืน เนาะ มันบ่ค่อยลงกลางเว็น ปลาคอมันก็บ่ลงดอกแต่ว่าเห็นมันอยู่แต่มันบ่ลง
มัน ปลานี่นะมันบ่ปลาน้อยลงนะมันบ่ทันลง มันบ่พูน แรงเลย มันเพิ่มขึ้นแล้วแต่มัน นอนเฝ้ากับเจ้าคูนแล้วนี่ ไฟกอกใหญ่ไว้ ผมจ่อใหญ่มาก กลางไว้นี่ ในคันนอง
โอ้ปลาหลายอยู่เด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ
ไม่ใช่ว่า ที่ลงคลิป
บ่าวไซพี่น้อง
มาจากคุณ ใช่ว่าที่ลงคลิป มาแล้วแม่ไปยามไปพูดก่อน ปลาเขาเจ้าก็เต็มโคก
พระเจ้าเมื่อแล้ว
บอลแล้วเขาเจ้าไปสั่งเพื่อน
มีบ่ มีขังเอานะ
เออ ยังเราโหอยู่พวกมืออยู่แล้วนี่ใช่ไหม งัวกันมันกินเครื่องก็
ไปเบิ่งผลต่อพี่น้อง พยายามโต่งตัวนั้นนำ
ตอนนี้ไปก้นเอาเพิงโต
น้ำในซานเป่าแล้ว
อันนั้นน้ำมันอยู่เนาะในโต่งนะ ก็เลยเอาแยงขังไว้ ซะมันก็เสียถิ่มซื่อๆ เอาจักรมาจูบน้ำ
ว้าว เอาจักรมาดูดนี่ไปโธ่ อันนี้นะข้างเหรอบ่แม่ โอ้ ได้แต่ปลาเค็งหน่อย โอ้ นี่
เออ อันนี้ขังเอาพี่น้อง
เค็งก็คักนี่แต่ปลาเค็ง
ปลาเข็งอ้อยต้อยเลยนี่มึงนี่
โถ่ ตรงนี้นะ
ยังไม่เห็นตามเขาขึ้นเลย
เฮ็ดตาละเนิดละนาดอยู่
ล้างเลยเฮ็ดตากันนะ
เอามาไหมคุณ มามุดเอาปลามาเลยเผื่อมันได้
สิไปมุดอีกบ่น่ะ มันสิมีอยู่บ่
มันหมดอยู่ในไปเบิ่งย่าง
บ่ เรียกว่าบ่มีดอก
หาโตพอใจอยู่เด้อ
หาโตบ่ได้ดอกเฮ้ย
ปล่อยเก่ง น้อยลายไปด้วย
น้ำมันอึ้งเลยปลาได้สิลง
เอาไปปล่อยใส่น้องรถปลาเก่งน้อยเนี่ย
ปล่อยไว้บ่
จักได้แล้วเผื่อมันก็ได้
มันก็สิใหญ่อยู่บ่ บ่มีดอกเฮาว่าเฮ้ย
บ่ลงดอก
บ่ลงบ่
น้ำตาหนึ่ง
น้ำอึ้งปานนี้ปลาได้สิเข้า
อ้าวบ่แน่ได้ป่ามันมุดคือ
มุดพืชแล้วมันมุดไปหมดเลย
ตื่นก็สร้างออกไปเอื้อ
ว่า
ก็นั่นแหละยังว่ามันมุดพืชมันมุดไป
เธอว่าปลาโคใหญ่รักเขา
กับเข้าในนี้มันก็มีไปแล้ว ตอนนี้อ๋อ
นั่นนั่น
โอ้ย
นั่น
ได้อยู่
จังหวะเสียงบาปลูก มันอยู่อยู่บ่วะ
มันแรงขึ้นทางเทิงนะ
ฮะ
แรงขึ้นทางเทิง
ว่าออกไป
เออเด้นะอยู่นะ
ไผ
เด้พี่ทางพี่
ไม่ใช่ดินี่
นั่นแหละ
มีแต่กระปู
บ่ปลาคอเห็นอยู่
เห็นอยู่บ่
เออ
กันคือบ่เห็นสิ
ไล่มาไหม
แล้วก็พี่น้องสิต่อ
บวบเลย จักจามยามเนี่ยเลย
มันออกแล้ว
เนี่ยมันกลับขึ้นมาพี่บ่จักว่า
มันออกแล้ว
บ่คือเฮาเลี้ยวไปคือเห็นอยู่เลย ปลาคอน่ะ
มีหยังตัวนี้นี่ มันบ่ได้มีหยังเด้ เอาเลย ก็พอไปทำเรื่อง
อ๋อ
บ่มีบ่
โอ้โอ้เลย ถ้าพ่อไม่เอาได้นี่
มันบ่ได้มีลีนบ่อันแยงนี่
มีอยู่แต่มันอันนั้น
มันคือออกได้ซะ
จังหวะบ่ไหวกัน มันหนาวได้นี่
บัว สัตว์ตัวเลยพี่น้อง
มันล่นทางเดียว
บ่มีบ่เฮ้ย เบิ่งคักแล้วคือเฮาเลี้ยวไปเห็นขาวผู้เวอร์อยู่
ก็ปูนะพระเจ้า
บ่ บ่มีขึ้นมา
มูแหลงพุ่นปลาค่อนะพุ่น เพราะว่ามันน้ำท่วมแบบนี้นะแล้วโลด
บ่ลงดอกปลาซิว แต่ว่ามันบ่ลง มันบ่ฮู้ว่าซะน้ำไหลไปทางใดซ้ำ
แม่นนะ แม่นบ่
กะลีนี่แหล้ว
ว้าว แล้วก็ไปนี่ ปะคุณ ปะหาจีที่เรากินปะ
ไปโลด บ่ได้ไปนำกัน
อย่ามือว่านี่
สิเมือเลย
มือนี่เด้อเว้า
เออ มือ
เมือเลี้ยงงัวบ่
ปอดมันให้เลย
อย่าเถียงเลยได้
ตอนนี้อันไหน
เออ
จักโมง
จักแล้ว ไปเบิ่ง
โอ้ 11 โมง 45
มีคันโหด โอ้ มือตอนนั้นก็ 11 โมง เดี๋ยวก็ไปเผาปลาค่อ
<laughs>
เออ พอโตออกมาก็หมด
ไปแกงเห็ดอันสิน้อย แล้วชิ้นนั้นจะบอกแล้วคุณ
คือบ่
โอ้ จากอย่าป้าเนี่ย ป้าว่ามันจะอยู่
เอาขลัดไว้เพื่อมันอัน
แล้วมันไหลไปทางเดียว
เสียดินซื่อ
มาทางนี้ มันก็ไข่แท้บาดนี้
เออ มันปลาเฮาแยงเนาะ คันมีมาข้างนี่เสียถิ่มซื่อๆ ได้ปลานี่
นี่แน่ นี่ตักอะไรไหม
ปลาหั้นแล้ว เขาเรียกว่ามันลงไป มันมีคลื่นต่อน้ำลาย
ไม่ใช่เชื่อกันไอ้นะ
เขาเชื่อแล้ว
โอ้ย ขี้ลายเนี่ยก็เชื่อ
อากี้ชอบได้แต่ขี้ดินมีจัก
ขี้ลาย เพราะมันก็สาบอยู่นะ ตัวกระบอกก็เก่งอะไร
มันมาหยอเขาล่าเอามือทุกคนนี้
นี่ มันก็เก่งอยู่เด้
เก่งก็
เสื้อรถมันหยาจะคุณเอามาถอย
เอากระเทาะ เอามือแล้วก็เอามือ
ตัวเขาเอาคู่มือเฮ้ย เออ คู่ทำไมเขาก็ ไม่เอาหมดเลย
กระสอบก็มีที่อึด สองสอบสามสอบพุ้น
เอาลงมาให้ที่ไหนดิ
ไปย่อนำไว้ติ๊กอยู่
ปลาเข็ง เป็นในเรื่องปลาเข็งนี่ไปปล่อยบ่ พายนะเชียว อยู่กับอันเทงผู้ ปลามันจะเติบ
เติบมีเติบก็
ปีก็ยังได้กิน ก็มันยังเติบก็ย่ามันแล้วเนาะ
เออ ก็แล้วว่า
กิน
บัดได้กินบัดยามเกี่ยวข้าวเนาะ
นั่นน้องเขาตอนนี้อยู่กับเทงผู้
บอกว่าอยู่เทง
อยู่นี่เพิ่นจะไปปล่อยเปิ้นน้ำไหลจวกๆ
ไปได้ก็ปล่อยแต่ปลาขี้นอนนี่แล้ว
เออ เลอปล่อยมาโลดปลาเค็งนะ โอ้ โตน้อยหนึ่งใจเย็นแล้วกินเด้
แต่เพิ่นอย่าไปเลย
กระโตนั่นเหลือ
โอ้ย เจ้าดอกวะ แล้วจะเหลือจะกินมันจะทอดมันขูดมาทอดมันป้อนเลยนะขูด
ที่ฉันมีเอา
คันเยลโลนะมียาแล้วก็
โอ้ มันหมดนี่เลย
เอาไปจุ่มลงน้ำก็มันลอยมาเอง
เออ ปลาขี้นอนมันมีอ้อด้วยเนาะ ของปลานี่มันก็ชัดจวดๆเลยเนาะ
ไป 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 ปุ้มแล้วกะปูว่ามันลง
เออ
ว่าปุ้มแบบนี้มันยังออกอ่ะเบิ่ง
มีออกก็มีอยู่ มันอยู่
อ๋อ เนาะ
อ๋อ ปลาเข็งมันเนาะอยู่แล้ว
พี่น้องเอ้ย เขาเว้ากันได้ มันสิออกบ่
ลาเลยพี่น้อง พุ้นนะ ได้เป็นกระสอบ ลาเลยพี่น้อง ขอบใจสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่ง พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับบ่าวชัย สบายดี